สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ ได้มีงานทอดกฐินสามัคคีที่พักสงฆ์สาคูหรือเรียกสั้นๆว่าสวนไผ่นะคะ หมู่ที่สี่ ตำบลสาคู อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านโสภากาญจนะหรือว่าป้าโสนะคะ มาเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ พร้อมไปด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะนำโดยนายกอาภรณ์อนุกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูนะคะ พร้อมไปด้วยชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะคะ ที่เดินทางมาในหลายพื้นที่และก็ในเขตพื้นที่นะคะ วันนี้ช่วงเช้าก็ได้นำพุ่มกฐินนะคะ มาวางที่จุดรับลงทะเบียนนะคะ เมื่อพร้อมเพรียงกันตรงนั้นแล้วนะคะ ก็จะได้มีการ รวมพุ่มกฐินนะคะ แล้วก็มีนางรำรำถวายเจ้าวัดหรือว่ารำฉลองพุ่มกฐินในวันนี้นะคะช่วงเช้าก็จะได้มีโรงทานนะคะ ไว้บริการพุทธศาสนิกชนที่ได้เดินทางมาร่วมบุญนะคะ ก็มีอาหารหลากหลายนะคะ วันนี้นะคะที่จะให้ผู้ที่มาร่วมบุญได้รับประทานพร้อมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะช่วงเช้านะคะ ก็ได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำพิธีการทางศาสนานะคะ วันนี้ท่าน โสภากาญจนะหรือว่าป้าโสก็ได้ถวายซองพุ่มกฐินให้แด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีถวายเครื่องบริวารทั้งหลายนะคะ ให้แด่พระภิกษุสงฆ์ตามลำดับขั้นตอนทางศาสนานะคะ แล้วก็การจัดพุ่มกฐินในวันนี้ก็ได้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนในชุมชนและคนในท้องถิ่นนะคะ ที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมทั้งหมดของ ที่พักสงฆ์สาคูนะคะ
เพราะว่าเป็นยี่สิบวัดแล้วลูกน้องทักให้ไม่ทันก็เลยบอกว่าไปแบบนี้แล้ว เพราะเสื้อขาวเวลาใส่ตกมันก็เป็นจุดเป็นดวงไม่น่าแน่ก็เลยว่า วันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ไม่พลื้อแต่ว่าเอาเงินให้
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะดิฉันอาภรณ์อนุกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูชื่อเล่นชื่อนกหรือที่ก็เรียกนายกนกวันนี้ได้มาทอดกฐินกันซึ่งดิฉันเองเป็นประธานของที่พักสงฆ์สาคูสัทธาวนารามหรือวงเล็บวัดสวนไผ่ของตำบลสาคูหมู่ที่สี่ตำบลสาคูอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวันนี้ท่านผู้มีเกียรติมามากค่ะตามที่ท่านเห็นในวันนี้กันนะคะท่านที่เป็นประธานคือท่านโสภากาญจนะ อดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตสามนะคะณปัจจุบันคือตำแหน่งของท่านก็คือตำแหน่งของประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งสิ่งสิ่งที่ที่ท่านทำวันนี้ ดิฉันเองจึงเป็นรองประธานคณะกรรมการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เชิญท่านมาเป็นประธานค่ะวันนี้ก็มีท่านผู้มีเกียรติหลากหลายมากสุดๆเลยไม่เคยเห็นตั้งแต่ ทอดกฐินมาหรือทอดจัดทอดผ้าป่ามาของที่พักสงฆ์สาคูวันนี้มากนะคะมากจริงๆและที่เห็นอยู่ก็คือโดย โรงทานโรงทานก็มาก จากที่เราไม่เคยคิดก็มากกว่าเดิมนะคะและ หลายๆเรื่องที่เรากำลังสร้างที่พักสงฆ์ของเราตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะสร้างไม่ว่าโรงทานโรงครัวโรง ที่ของวัด แล้วก็ตั้งแต่แต่คนที่มาใช้บริการมากเนื่องจากไรคำว่าใช้บริการก็คือตรงนี้เมื่อกับว่าที่ถ้าภาษาของบ้านเราแต่เล็กก็คือทำเลดี ที่ทำเลดี ซึ่งเป็นอยู่จุดศูนย์กลาง ของละแวกวงล้อมด้วยประกอบด้วยตำบลสาคูของเรามีเจ็ดหมู่บ้านแต่ตรงนี้ที่มาใช้การบริการมากที่สุดหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและหมู่ที่สี่ค่ะที่ใช้บริการมากและตำบลใกล้เคียงคำว่าใช้บริการมากกันในด้านไหนในด้านของฌาปนกิจศพค่ะ มากที่สุด มากที่สุดเลย ก็มีก็เกือบทุกวันเพราะฉะนั้นการที่เราทำโรงเรียนให้ท่านพ่อแม่พี่น้องวายเพื่อที่จะได้บายที่สุดนะคะที่นี่วัดของเราตรงนี้ อนาคตหน่วยเองถึงอยู่ตรงนี้ก็เป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบลรอบที่สองเลยนะคะรอบที่หนึ่งหน่วยเริ่มก่อตั้งพอหน่วยเว้นวรรคนิดหนึ่งก็คือทำไม่เต็มทีพอรอบที่สองนี่ก็คือเต็มทีเลยนะคะเต็มทีเลยจนกว่าจะเป็นผัดนี้นะคะก็เลยแจ้งให้ท่านพ่อแม่พี่น้องทราบว่าในอนาคตข้อเชิญให้ท่านพ่อแม่พี่น้องมาสร้างกันทีนะคะมาสร้างมาสร้างวัด มั่นใจว่าเป็นชื่อวัดสาคูราชสัทธาวนารามวงเล็บสวนไผ่ก็ ต้องการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้มารวมบุญนะคะมารวมบุญค่ะสำหรับดิฉันเองก็วันนี้ก็เพียงแค่สั้นๆก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้เกียรติกันและก็มา รวมกันมากที่สุดโดยเฉพาะอปรแม่บ้านที่มารำร่องจุดและก็ตอนนี้ก็ยังยังลั่งไล่กันยังมามามาก ชุดของอาหารก็ยังมามากนะคะสำหรับดิฉันเองก็สวัสดีค่ะขอขอบคุณมาก
ไม่เค รักใคร ดวงใจขาดใครก็จอง ทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครก็จองหัวใจก็ห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะพลา
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมทอดกฐินสามัคคีของสำนักสงฆ์สาคูหรือว่าสวนไผ่หมู่ที่สี่ตำบลสาคูอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ การทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะ จาน ไอ พี เอ็ม ช่อง ห้าสิบสี่ นะคะ ทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบกพรชัยสั่งดวงยาง Channel นะคะ ทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่นค่ะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบกพรชัยเมืองสุราษฎร์หัวหน้าศูนย์ข่าว บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน